ดูวิธีการเปิดการเปิดปิดเสียงเตือนนะครับของ Honda Scoopy i ตัวนี้นะครับ เสียงเตือนนะครับ เวลาเราถือรีโมทออกห่างนะครับ นี่ ภายในรถจะมีเสียงตี๊ดนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราอยากจะปิดนะครับ ถ้าเราอยากจะปิด ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอารีโมทมาครับ กดปุ่มรีโมทข้างล่างค้างไว้นะครับ อ่า ไฟจะขึ้นสีแดงนะครับ จากนั้นกดปุ่มล่างแล้วกดปุ่มบนนะครับ ให้เร็ว อ่า ไฟขึ้นแดงค้างสักพักนะครับ จากนั้นนะครับ กดปุ่มสี กดปุ่มข้างล่างนะครับ ค้างไว้ ไฟจะขึ้นสีเขียว อ่า เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นกดสตาร์ท ตอนนี้จะไม่ได้ยินเสียงตี๊ดแล้วนะครับ นี่คือวิธีการปิดนะครับ ปิดเสียงเตือนนะครับ เราถือรีโมทออกห่างจากรถนะครับ จะไม่ได้ยินเสียงเตือน นี่ครับ จะมีแค่ไฟขึ้นนะครับ ถ้าเราอยากจะเปิดเสียงเตือนนะครับ ถ้าเราอยากจะเปิดเสียงเตือนทำเหมือนกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดปุ่มข้างล่างค้างไว้ จนไฟขึ้นสีแดงนะครับ จากนั้นกดปุ่มล่างแล้วกดปุ่มบนเร็วๆ อ่า เสร็จนะครับ จากนั้นกดปุ่มข้างล่างนะครับ ค้างไว้เพื่อเปิดรีโมทให้เป็นไฟสีเขียว เสร็จกดสตาร์ท ปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่า ตอนนี้มีเสียงเตือนขึ้นแล้วนะครับ เสียงตี๊ดนะครับ อ่า ลองเดินออกห่างจากรถดูครับ ถือรีโมทออกมา อ่า ในรถจะมีเสียงเตือนนะครับ ในรถจะมีเสียงเตือนตี๊ด เวลาเราจะสตาร์ทเราถือรีโมทมาใกล้รถนะครับ เรากดสตาร์ท อ่า ก็ได้ยินเสียงตี๊ดตี๊ดนะครับ สองครั้ง จากนั้นก็จะบิดสวิตช์กุญแจได้นะครับ แล้วก็กดสตาร์ทนะครับ อ่า ตอนนี้สตาร์ทติดนะครับ จากนั้นดับเครื่อง ไฟก็จะขึ้นนะครับ เราก็ถือรีโมทเดินออกจากรถนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีเสียงเตือนนะครับ